มีผู้หญิงคนหนึ่งเขียนมาเล่าว่า ตกงานมาสองปีแล้ว ตอนนี้ไม่มีรายรับมีแต่รายจ่าย พ่อแม่ก็ป่วย ไม่ใช่แค่แก่อย่างเดียวนะป่วย ติดเตียงเลย และไม่ใช่แค่พ่อแม่นะรวมถึงป้าแล้วก็สามี เธอก็ต้อง ดูแล ทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าเป็นลูกคนเดียว ต้องจ้าง คนมาบริบาลเนี่ยเดือนละสามคน ค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อย อันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะยังมีลูกอีกสองคนนะ ซึ่งกำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย ลูกก็ดูเหมือนจะไม่รับรู้ถึงความทุกข์ของแม่นะ ก็เรียกร้อง เงินทองจากแม่ ก็บอกว่า แม่มีหน้าที่ ส่งเสียให้ลูกได้ ทัดเทียมกับเพื่อนๆในคณะ เพราะไม่งั้นเนี่ยก็ไม่ควรมีลูกมาตั้งแต่แรก เหตุผลของลูกนี่ ก็เรียกว่า ทำให้แม่อึ้งเหมือนกันนะ แล้วเหมือนกับเป็นการบีบบังคับไกลๆให้แม่ก็ต้องส่งเงิน ไปให้ลูกให้พอ โดยที่ลูกก็ไม่รู้ไม่รู้จักเกรงใจ แล้วก็ไม่เคยขอบคุณ แม่เลย คงถือว่าเป็นหน้าที่ ที่แม่ต้องทำอย่างนั้น ลึกๆก็รู้สึกว่าแม่ทำหน้าที่นี้ไม่ดีพอ ลูกก็เลยยังรู้สึกว่าไม่ เทียมหน้าเทียมตากับเพื่อนๆในคณะ ใครที่เป็นแม่ อย่างผู้หญิงคนนี้ก็คงทุกข์นะ เพราะว่า ปัญหารอบด้านเลย รายได้ก็ไม่มีแถมต้องดูแลพ่อแม่ป้าสามี แล้วต้องส่งเสียลูก โดยที่ลูกก็ได้แต่แบมือขอ แล้วก็อ้างหน้าที่ของผู้เป็นแม่ว่า ในเมื่อให้เขาเกิดมาแล้วก็ต้องส่งเสียเขาให้ ทัดเทียมเพื่อนๆ เหตุผลของลูกทั้งสองคนเนี่ย สำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่า มันไม่เข้าท่านะ แต่สำหรับ คนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยเนี่ย ก็คงเห็นด้วยพยักหน้า แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ เรียกว่าไม่ถูกต้องนะ มันสะท้อนทัศนคติที่ผิด เริ่มตั้งแต่ ความคิดว่า แม่เนี่ย มีหน้าที่ส่งเสียให้ลูก ทัดเทียมกับเพื่อนๆ ความคิดนี้ผิดนะ ที่ถูกคือว่าแม่นี่มีหน้าที่เลี้ยงดูลูก ให้เป็นคนดีมีคุณธรรม รู้จักพึ่งตนได้ รู้จักมัธยัสถ์อดออม มีความกตัญญูรู้คุณ รวมทั้ง ไม่อวดมั่งอวดมี ไม่แข่งเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม นี่ต่างหากที่เป็นหน้าที่ ที่ถูกต้องของผู้ที่เป็นพ่อแม่ ถ้าไปคิดว่า พ่อหรือแม่มีหน้าที่ส่งเสียลูกให้ทัดเทียม กับเพื่อนๆจะว่าเป็นในคณะหรือ ในแวดวงเดียวกันก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ต่างจาก พ่อแม่ ที่บอกลูกว่าลูกมีหน้าที่ ทำตัวให้ดี เรียนให้ดีมีเงินเยอะๆเพื่อเป็นที่เชิดหน้าชูตาของพ่อแม่ เหตุผลนี้ก็ไม่เข้าท่าเหมือนกัน ลูกไม่ใช่มีหน้าที่ เรียนให้เก่ง หรือว่ามีเงินเยอะๆเพื่อเป็น เครื่องเชิดหน้าชูตาของพ่อแม่ คนที่เป็นลูกเนี่ยคงจะไม่พอใจนะถ้าพ่อแม่ บอกกับตัวเองเงี้ยว่าเนี่ย เพราะมันไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้อง หน้าที่ของลูกเนี่ยก็ควร แน่นอนก็ต้องทำตัวให้พ่อแม่ภูมิใจ แต่ภูมิใจเพราะว่าได้ทำความดี มีคุณธรรม ไม่ใช่ว่าเพราะมีเงินทองเยอะ เพื่อเป็นที่เชิดหน้าชูตาของพ่อแม่ น่าสังเกตนะ มันเป็นเรื่องหน้าตาทั้งสองฝ่ายเลยฝ่ายผู้เป็นลูกก็อยากจะ ให้แม่ส่งส่งเสียเพื่อได้ทัดเทียมกับคนอื่นกับเพื่อนๆในคณะ ส่วนพ่อแม่บางคนและหลายคนเนี่ยก็อยากจะให้ลูก เป็นเครื่องเชิดหน้าชูตาของพ่อแม่ เป็นเรื่องหน้าตาทั้งนั้นเลย แล้วก็มันเป็น จะเรียกว่าลักษณะเด่นของสังคมไทยเลยก็ว่าได้ อันนี้อย่างที่บอกนะว่าความคิดของลูกนะบอกว่าแม่เนี่ยมีหน้าที่ ส่งเสียให้ลูก ทัดเทียมหรือเทียมหน้าเทียมตากับคนอื่นๆเนี่ย มันเป็นทัศนคติที่ผิด ที่ถูกคือแม่เนี่ยหรือพ่อเนี่ยมีหน้าที่ดูแลลูก ให้เป็นคนดีมีคุณธรรมอย่างที่ว่า นอกจากเป็นทัศนคติที่ผิดแล้วมันยังเป็น ทัศนคติที่ออกมาจากความคิดที่เอาแต่ได้ เอาแต่ได้ไงคือเรียกร้อง ให้แม่ ปรนเปรอตนหรือเรียกร้องให้แม่ทำหน้าที่ ตามที่ลูกเห็น ว่าถูกต้อง แต่ว่าลืม มองตัวเองว่าแล้วเราเองอะ ทำหน้าที่ ที่ถูกต้อง ในฐานะที่เป็นลูกหรือยัง นี่คือทัศนคติที่เอาแต่ได้คือเรียกร้องคนอื่น แต่ไม่ดูตัวเอง เรียกร้องให้คนทำโน่นทำนี่ แต่ตัวเองไม่ ไม่สนใจ ที่จะดูว่าแล้วเรา ได้ทำหน้าที่ของเรา ถูกต้องเหมาะสมหรือยัง แล้วก็ไอ้การเรียกร้องคนอื่นแบบนี้มันก็ไม่ต่างจาก นักศึกษาหรือนักเรียนนะ ได้คะแนนไม่ค่อยดี อาจารย์ก็ให้เกรด ต่ำๆ ก็ไม่พอใจไปโวยวายอาจารย์นะว่า อาจารย์ต้องให้เกรดผมดีกว่านี้นะ เพราะอาจารย์มีหน้าที่ ที่จะให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ย มีเกรดดีๆ การที่เกรดจะดีหรือไม่อยู่ที่อาจารย์ ไม่ใช่อยู่ที่ตัวนักศึกษา เดี๋ยวนี้ก็มีนะ ในอเมริกาในหลายประเทศเนี่ย นักศึกษาเนี่ย เรียกร้องให้ไล่อาจารย์ที่ให้เกรด ตัวเอง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แทนที่จะมองว่า มันเป็นความ บกพร่องของนักศึกษาที่ไม่ได้ตั้งใจเรียน จนกระทั่งเกรดออกมา ไม่ดีกลับไปโทษว่าอาจารย์ ทำข้อสอบยาก อาจารย์ไม่ได้ทำหน้าที่ที่สมควรสมควรทำคือให้ นักศึกษาเนี่ยมีเกรดดีๆจะได้ ไป ทำงานหาเงินไปสมัครงานได้สะดวกขึ้น นี่เป็นความคิดที่เอาแต่ได้ คือเรียกร้องคนอื่น นะแต่ว่าไม่ได้มองดูตัวเองนะว่า ตัวเองเนี่ย ได้ทำเต็มที่แล้วหรือยัง หรือทำสิ่งที่ควรทำหรือยัง แม่เหตุผลที่ลูกบอกกับแม่ว่าเนี่ย แม่มีหน้าที่ส่งเสียลูก ให้ทัดเทียมกับคนอื่น เพราะไม่งั้นก็ไม่ควรมีลูกตั้งแต่แรกเนี่ยมันเป็น แม้จะดูเหมือนดูดีนะ ดูมีเหตุผลนะ แต่มันสะท้อนทัศนคติที่ผิด แล้วก็ออกมาจากจิตที่เอาแต่ได้ เมื่อว่าไปแล้วเนี่ย มันยังสะท้อนถึง เหตุผลที่เรียกว่ามาจากตรรกะที่วิบัติก็ได้ คือลูกนี่มองว่าเนี่ยในเมื่อ แม่เนี่ยให้กำเนิดลูกแล้ว ก็ต้อง ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกเนี่ย มีหน้ามีตามีความสุข ที่จริงเนี่ย ในเมื่อ แม่ให้กำเนิดเราเนี่ย ก็ควรเป็นเหตุผลมากพอที่เราจะขอบคุณแม่ ที่ให้เราได้เกิดมาในโลกนี้ แถมไม่ได้ให้กำเนิดอย่างเดียวเลี้ยงดูเราด้วย เพราะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันเป็นโชคมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้พบ ประโยชน์สูงสุดแห่ง ชีวิตนี้ เพราะนั้นเนี่ยเมื่อแม่ให้กำเนิดเราเราก็ควรจะขอบคุณ นี่คือเหตุผลที่ควรจะเป็น แต่ว่าเด็กจำนวนไม่น้อยรวมทั้งเด็กคนนี้บอกว่าเนี่ย ในเมื่อแม่ให้กำเนิดเรา แม่ก็ต้องเลี้ยงเรา ให้ทัดเทียมคนอื่น เริ่มต้นดูดีนะแต่ว่า สิ่งที่ตามมานี่มันมันผิดพลาดคลาดเคลื่อน งั้นถ้ามองให้ดีเนี่ยหรือถ้าพิจารณาให้ดี การที่แม่ให้กำเนิดเราเนี่ยก็คือสิ่งที่เราควรจะขอบคุณแม่ ไม่ใช่เรียกร้องให้เพิ่มขึ้นไม่เรียกร้องให้หนักขึ้นว่า นะ ต้องทำให้มากกว่านี้ ไอ้ตรรกะแบบนี้มันไม่ต่างจาก มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ ถูกสลากกินรวบ ในประเทศอังกฤษ ได้เงินหลายร้อยล้านเลย แล้วปรากฏว่าทั้งที่บริษัทนี้เนี่ย จัดหาที่ปรึกษาทางการเงินมาดูแลเงินก้อนใหญ่ ให้กับผู้หญิงคนนี้แล้วแต่ผู้หญิงคนนี้แกก็ไม่สนใจ แกก็ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายฉุยอิรุ่ยฉุยแฉก สุดท้าย เงินก็แทบไม่เหลือ และแถมไม่มีเพื่อน เพราะว่าใครมาอยู่ใกล้ก็หาว่าเขามา ฉกฉวยผลประโยชน์ แล้วก็สุขภาพก็ย่ำแย่เพราะเอาแต่กินเอาแต่เที่ยวงานการไม่ทำ ผ่านไปไม่กี่ปีนะ ชีวิตก็ย่ำแย่ บอกว่าแกฟ้องเลยนะ บริษัทที่ ให้เงินแกเนี่ย บอกว่าทำไมเนี่ย ในเมื่อให้รางวัลแล้วทำไมไม่ ช่วยให้แกให้ชีวิตของแกเนี่ยมีความสุข ทำไมต้องมาลงเอยแบบนี้ คือไม่ได้มองว่าในเมื่อเขาให้เงินรางวัลเราแล้วเนี่ย หน้าที่ของเรา ก็คือทำให้เงินเนี่ยมันมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อชีวิตเรา ไม่ใช่เรียกร้องคาดหวังว่าในเมื่อให้เงินฉันแล้ว ก็ต้องช่วยให้ฉันเนี่ย มีชีวิตที่ผาสุกไปตลอดนะ ถ้าหากว่าไม่ทำให้ชีวิตของเขามีความผาสุก เป็นความผิดของ แกนะ จึงต้องฟ้องศาล นี่เรียกว่าเป็นความคิดเอาแต่ได้นะคือ เรียกร้องจากคนอื่น ทั้งที่เขาให้แล้ว แต่ก็ยังเรียกร้องให้เขาให้มากกว่านี้ แล้วพอ เกิดความ ผิดพลาดที่ตัวเอง ใช้เงินไม่เป็น แล้วก็ ชีวิตก็ลำบาก กว่าตอนก่อนที่ได้รางวัล แทนที่จะโทษตัวเองว่า ไม่เอาใจใส่ไม่ดูแล ตัวเอง กลับไปโทษ บริษัท ที่ให้เงินรางวัลว่าเนี่ย ไม่ช่วยให้ถึงที่สุด นี่ก็เหมือนกันนะในเมื่อพ่อแม่เนี่ยให้กำเนิดเรา เท่านี้ก็ควรเป็นเหตุผลมากพอที่เราจะขอบคุณแล้ว เพราะทำเราได้มีโอกาส ได้ เกิดมาในโลกนี้แล้วได้พบกับสิ่งที่มีคุณค่า กับยังกับไม่พอใจกับเรียกร้องว่า ต้องให้ฉันมากกว่านี้นะ ต้องทำอะไรให้กับฉันมากกว่านี้นะ ให้ฉันมีความสุขเทียมหน้าเทียมตาคนอื่น ถ้า ฉันไม่มีความสุขนี่เป็นความผิดของพ่อแม่นะ มันมีคนคิดแบบนี้จริงๆนะ ในบางประเทศนี่ลูกนี่ฟ้องพ่อแม่เลยว่า ทำให้ตัวเองเกิดมา และต้องประสบความทุกข์ เป็นความผิดของพ่อแม่ คือปฏิเสธความรับผิดชอบของตัวเองเลย แล้วก็เรียกร้อง ทุกอย่าง จากพ่อแม่ อันนี้เรียกว่าเป็นทัศนคติเห็นเอาแก่เอาแต่ได้ที่ ไม่ สนใจที่จะรับผิดชอบตัวเอง แล้วมันก็เป็นทัศนคติที่ออกมาจากตรรกะที่วิบัติ คือถ้า พ่อแม่ให้กำเนิดฉันแล้ว ตรรกะที่ถูกคือต้องขอบคุณ ไม่ใช่เรียกร้องต่อว่า ให้กำเนิดไม่พอต้องให้มากกว่านี้ นะ ให้มีชีวิตที่เทียมหน้าเทียมตาคนอื่น หรือว่ามีความสุข ถ้าไม่มีความสุขนี่เป็นความผิดของพ่อแม่ มันคงไม่ต่างจากชาวคริสต์บางคนนะ ซึ่งเชื่อว่าพระเจ้าให้กำเนิด เกิดตัวเองเกิดมาในโลกนี้เพราะพระเจ้าบัญชา แต่ว่าพอไม่มีความสุขมีความทุกข์ ซึ่งเป็นธรรมดาของ ชีวิต ก็กลับโทษพระเจ้าว่าเนี่ย ทำไมให้กำเนิดฉันมาแล้ว จึงไม่ทำให้ฉันมีความสุข แล้วให้กำเนิดฉันมาทำไมตั้งแต่แรก นี่เรียกว่า ปฏิเสธความรับผิดชอบตัวเอง คิดแต่จะเรียกร้องคนอื่นแล้วก็เอาแต่ได้ คนเราถ้าคิดเป็นนะ มีเหตุผลมากมายนะที่เราจะขอบคุณ พ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามา เพราะว่าการให้กำเนิดลูกเนี่ยก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้ว สำหรับผู้เป็นแม่ ให้กำเนิดไม่พอยังเลี้ยงดูลูกให้เติบใหญ่ อันนี้ก็ต้องใช้ความเสียสละ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของหน้าที่นะ เพราะว่าสิ่งที่แม่ส่วนใหญ่ทำ มันเกินกว่าหน้าที่ แต่ถึงแม้เป็นหน้าที่แต่ก็เป็นหน้าที่ที่ทำด้วยความรัก นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกเนี่ยควรจะ ซาบซึ้งขอบคุณ แต่เวลานี้เนี่ย ไปคิดว่าเนี่ยในเมื่อ พ่อแม่ให้กำเนิดฉันมาแล้วก็ต้อง เลี้ยงดูฉันให้มีความสุขให้มีประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างน้อยก็ให้เทียมหน้าเทียมตา ผู้อื่น อันนี้มัน มันมาจาก นะความคิดที่ผิด แล้วมาจาก ตรรกะที่เพี้ยน นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ เป็นตรรกะที่แพร่หลายในหมู่ คนหนุ่มคนสาว อันนี้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเจอแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ควรโกรธนะ เพราะเขาเชื่อกันจริงๆ เพราะเขาถูกสอนมา ถูกวางกรอบความคิด นะ ให้เอาแต่ได้ แล้วก็แถมตรรกะก็วิบัติด้วย ดูมันเป็นเหตุเป็นผลนะแต่มันไม่ใช่เหตุผลที่ถูก อันนี้พ่อแม่เจอแบบนี้เนี่ยก็ไม่ควรโกรธนะเพราะโกรธไปก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น อย่างน้อยก็ต้องเข้าใจว่าทำไมเขาคิดแบบนี้ มันเป็นผลจากการถูกหล่อหลอม นะจาก สิ่งแวดล้อม จากระบบบริโภคนิยม จากความคิดที่เอาแต่ได้ แล้วก็ความรู้สึกเท่ด้วยนะที่คิดแบบนี้เพราะคิดไม่เหมือนใคร ทีนี้พอเข้าใจว่าเขาคิดทำไมเขาคิดแบบนี้แล้วเนี่ยก็พยายามชี้แจง หักล้างด้วยเหตุด้วยผล แต่พ่อแม่จำนวนมากพอเจอเหตุผลหรือคำพูดแบบนี้นี่อึ้งพูดไม่ออกนะ หักล้างไม่ได้ บางทีคล้อยตามด้วยซ้ำ ไม่ควรโกรธเขาก็ถูกต้องแล้วแต่ไม่ใช่คล้อยตาม แต่ต้องหักล้างได้ว่าเหตุผลเนี่ยมันไม่ถูก นะมันผิด มันผิดตั้งแต่ทัศนคติว่าแม่นี่หรือพ่อมีหน้าที่ เลี้ยงลูกให้เทียมหน้าเทียมตาคนอื่น ไม่ใช่อะ พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงลูกให้เป็นคนดี มีคุณธรรมประหยัดมัธยัสถ์กตัญญู แต่ที่จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพ่อแม่เดียวมันเป็นหน้าที่ของลูกด้วย พ่อพ่อแม่ พ่อลูกจะเป็นไปยังไงมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของพ่อแม่เดียวอยู่ที่ลูกด้วย แค่ให้ลูกมีสุขภาพดีก็ไม่ใช่เป็นไม่ใช่อยู่ในอำนาจของพ่อแม่แต่ลูกก็ต้องร่วมมือ หรือลูกก็เป็นปัจจัยสำคัญ จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้คำพูดแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนนะถึง ทัศนคติที่แพร่หลาย ซึ่งเรียกรวมๆว่ามันมีความคิดแบบ ที่เป็นเหตุเป็นผลเพี้ยนๆที่เรียกว่าตรรกะวิบัติ อย่างเช่น นอกจากความคิดว่าเนี่ย เมื่อพ่อแม่ให้กำเนิดลูกแล้ว ลูกพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงให้เต็มที่จนกว่า ลูกจะ มีหน้ามีตา อันนี้ก็เป็นตรรกะวิบัติข้อหนึ่งแล้ว หรือความคิดว่าเนี่ย เวลา ทุจริตเวลาคอร์รัปชันเวลาโกงข้อสอบก็บอกว่า ถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำ นะนี่ก็คือเหตุผลที่มักจะพูดกัน ถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำเพราะฉะนั้น ฉันทำบ้างก็ไม่เสียหาย ก็คนอื่นก็คอร์รัปชันทั้งนั้น ถึงฉันไม่คอร์รัปชันคนอื่นก็คอร์รัปชันเพราะฉะนั้นฉันก็เอาบ้าง นี่ก็เป็นดูเป็นเหตุผลนะ ที่ดูดีนะแต่ว่ามันเป็นตรรกะวิบัติ เพราะอะไรเพราะว่าในบางครั้งเนี่ย พอถึงเวลาที่ควรทำกับไม่ทำอ้างเหตุผลเดียวกัน เห็นเห็นคนป่วยเป็นลมอยู่ริมถนน แทนที่จะไปช่วยเขาก็บอกว่าเนี่ย ถึงฉันไม่ช่วยคนอื่นก็ช่วย เพราะฉะนั้นฉันไม่ช่วยดีกว่า เหตุผลเดียวกันเนี่ยเวลาทำชั่วนี่ก็อ้าง ว่าถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำเพราะฉะนั้น ฉันทำก็ไม่เสียหาย แต่พอถึงเวลาจะทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นก็อ้างเหตุผลเดียวกัน ถึงฉันไม่ช่วยคนอื่นก็ช่วย เพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องช่วยก็ได้ เดินผ่านไปเลย แม้แต่จะ ให้ที่นั่งคนแก่คนท้อง บนรถเมล์รถไฟฟ้าก็เหมือนกัน ถึงฉันไม่ ยืนให้ที่นั่งเดี๋ยวก็มีคนให้ที่นั่ง งั้นฉันก็นั่งต่อไป เป็นเหตุผล ที่เอามาใช้สนับสนุนเวลาทำชั่ว กับไม่ทำความดีเหตุผลเดียวกัน แต่บางครั้ง ถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำนั้นฉันก็เลยทำบ้าง แต่ในบางคราวถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ทำเพราะฉะนั้นฉันก็เลยไม่ทำ หรือมันก็มีความคิดนะเดี๋ยวนี้ เชื่อกันมากมายนะ ในเมื่อชีวิตที่มันสั้นอีกไม่นานก็ตายหรือว่าตายไปแล้วก็ จบ เพราะนั้น เสพสุขให้เต็มที่ดีกว่า คนสมัยก่อนนี่ก็พูดถึงความไม่เที่ยงของชีวิตเนี่ยเพื่อให้เร่งทำความดี ชีวิตนี่สั้นไม่ต้องเร่งทำความดี แต่เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ก็บอกในชีวิตมันสั้นเพราะฉะนั้น ต้องรีบกอบโกยต้องรีบเสพสุข มี โฆษณาที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษ Life is short, let's shopping ชีวิตนี่สั้นงั้น ต้องช็อปให้กระจุยไปเลย คนสมัยก่อนเนี่ยก็บอกเนี่ยชีวิตมันสั้นไม่ต้องรีบทำความดี อันนี้แหละคือตรรกะที่ถูกเพราะว่า ถ้าเราทำความดี มันไม่ใช่แค่ทำให้ เราไปสู่สุคติ ถึงแม้ไม่เชื่อว่าจะมีสุคติในภพหน้านะแต่อย่างน้อยเนี่ยการทำความดีก็ช่วยทำให้ เมื่อจะตายเนี่ยไม่ทรมาน เพราะคนเราไม่ได้ตายแบบ ปุบปับหรือปิดสวิตช์ มันใช้เวลากว่าจะตาย นั่นในช่วงนั้นเนี่ยถ้าไม่เตรียมใจมันก็จะมีความทุกข์ทรมานมาก แต่ถ้าเราฝึกจิตเอาไว้ทั้งทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ฝึกเจริญมรณสติ รวมทั้งเจริญสัมมาสติด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เรารับมือความทุกข์ ก่อนตายได้ แต่ถ้าเกิดว่า เอาแต่ช้อปปิ้งเอาแต่เที่ยวสนุกสนาน ถึงเวลาป่วยหนัก แล้วก็ยืดเยื้อหลายเดือน หรือหลายอาทิตย์ ไม่มีวิชาความรู้ ไม่มีวิชาที่จะ รับมือความทุกข์ ก่อนตายเลย มันจะทรมานมาก ยังไม่ต้องพูดว่าตายแล้วเนี่ยจะไปไหน แต่ทีนี้ก็เป็นตรรกะนะ ตรรกะที่จะเรียกว่าเป็นมิจฉาตรรกะก็ได้ เพราะมันเป็นเหตุผลของกิเลส นะ ชีวิตนี้สั้น ไม่จีรัง อีกไม่นานก็ตาย เพราะนั้นเสพสุขให้เต็มที่ดีกว่า หรือว่าทำชั่วก็ได้ เพราะตายไปแล้วก็จบ อันนี้เราเป็นมิจฉาตรรกะ หรือจะเรียกเป็นตรรกะวิบัติก็ได้ แล้วคนก็คล้อยตามนะเพราะดูมันเป็นตรรกะดีนะ ชีวิตนี้สั้นงั้น เสพสุขให้เต็มที่ก็ดูเหมือนว่ามีเหตุมีผล แต่เป็นเหตุผลกิเลส มันเป็น เหตุผลจำพวกเดียวกันนะ ในเมื่อพ่อแม่ให้กำเนิดเรามา เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงดูเราให้มีความสุขเต็มที่ แทนที่จะมองว่าเออพ่อแม่กำเนิดเรามาเพราะฉะนั้นต้องควรจะขอบคุณ ควรจะสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ มันไม่คิดแบบนี้กันแล้ว แต่นี่ก็ธรรมดานะก็ต้องชี้เห็นว่า มันเป็นตรรกะที่ผิดพลาดยังไง ไม่ใช่ไม่ใช่ตอบโต้ด้วยการด่า มันไม่มีประโยชน์ แต่ต้องหักล้างด้วยเหตุด้วยผลด้วยการชี้เห็นว่า มันเป็นเหตุผลที่ มีแต่จะทำให้เกิดโทษ กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง